สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแลยค่ะ f c บอร์สุขสุขคนเด้อแต่ยินดีตอนหับขับสู่ซองเคงล่าสาวลา,าวเนาะพ่อแม่พี่น้องกลับมาพบพอ่อับเฮาซองคนคือเก่ากับบรรยากาศยามแรงแรงเนาะพ่อแม่พี่น้องเซาเคงก่ะสิมาหล่อตลาดกับเซวกุ้งนางเนาะพ่อแม่พี่น้องก็มี FC ทางฝั่งไทยคุนส่งเงินให้เฮาหา้อยบาทเนาะพ่อแม่พี่น้องคุบอกว่าเรียงก๋วยเตี๋ยวหรือว่าเฟือเนาะพ่อแม่พี่นอ้องแล้วนกะ็นำปัน่นเนาะ แต่ก็เติมน้ำมันรถเนาะพ่อแม่พี่น้องบอกว่ามื้อนีเสาเข่งกับเสากรุงไปพระาธาตุโพนเนาะพ่อแม่พี่น้องเสาเข่งก่ะขอบคุณขอบคุณเพิ่นหล,ลายๆเดอ้อให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงหยายพญารูปค่ะเนาะเสากรุงต่อขอบคุณขอบคุณหลายๆเดอ้อขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงสุขภาพแขแง็งแรงแข็งแรงสุขกายสบายใจร่ำรวยเงินทองหลับไหลเทมาทปัจจาบันปลอดภัยไข้เจ็บครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญเด้อจ้ะแม่ เป็นหามาสำแดงกระคอหาไลจกลับไปเป็นรอยเท้าปันเท้านอกเดี่เฮากับสิบไปห้าซื้อของอยู่ของกินมากินอยู่เฮือน,หนนะ่หยเนาะพ่อแม่พี่น้องเฟอร์เฮากับไปกินดอกกินแต่น้ำปั่นเนาะพ่อแม่พี่น้องกับลูกซีนเนาะเงินกันยังเหลืออยู่เหลือเขาเติมน้ำมันกับแปดสิบบาทเนาะพ่อแม่พี่น้องเฮากับสิบมาหา้าซื้อของอยู่ของกินมากินมือแรงเนาะซื้อครอบครัวก,กินคือเก่าแหลนะเนาะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวเฮาก็ไปเบ่งไปส่งนมกันเลยเด้อตอนนี้สกูการรา๊นกอลังไกเนาะพี่น้องกับบรรยากาศยามแรงเนาะพี่น้อง สามโมงเลยโซเพียก็พี่ซื้อยังมึงกินเนาะยังโลอะไรนี่นนะได้โลทาหนัท่โลอันนี้เดิอันนี้เป็นปากเนาะพี่น้องปากทูปากงวาัวเนาะเลยรกับปาหมึน เอ่เคงเอาตีนไก่กับพี่น้องเอาโมแก่เจ้าบ่ได้ดอกนทรกันอใหญ่จงให้อันใหญ่ตะุงจอกันใหญ่เอไปตีนไก่ออไมาเลยโลตได้เกาะปากงอนีโล่ท้ที่หาโลกนะอืมดื่มเด้อได้นั่งเท่าไห ตะกรงอาตีนไก่โล่หนึ่งพี่น้องเอาบาตลุกตากน้ำตากมวเอาเราก็จะเอาตีนไก่เือกันเบิดเลกระาบตีนไก่มากเลยจบมาเบิดทงนึ่ดมาบอันก็เดียวว่าเบิดแล้วแดงไงน้วยบึ้งบงบึงๆๆโลละสหพันกจนอพี่นองบังตะกรงใจเงินโอ้ยเดโลละพันไนจเนี้ย สามารถนไก่ดูนี่ต uh> uh> uh ้นนะกันบังรูงเงินเรือตราใดนี่ก็เป็นเงินทีเอฟซีส่งมาให้เรือเติมน้ำมันกับกินน้ำปั่นน้องพ่อแม่พี่น้องกินน้ำปั่นกับกินลูกซีนเนาะเรือตราหอนบอสเซนถ้าหอนเซนก็สิให้คนละห้าสิบน้องพ่อแม่พี่น้องเก้าสิบคนละเอามาห้าสิบแต่เจ้าห้าสิบนี่ปั่นกันเลยเด้อพี่น้องไปซื้อของกินเนาะขอบคุณขอบคุณเพื่อนหลายๆเนาะ ตีนใหญ่ๆอืมพ่อพ yep. ี่น้องตีนใหญ่อะนี่ขออนุญาตเด้อเอะแหนงานทีนั้นมันแข็งน้อยๆเด้อนี่เอื้อช่วยอีกพอละบ่แม่ยังตื่มเฮานี่เด้อเนาะมีตีนใหญ่อือ ตืบแน่จักรตีนชองตีนตีนไก่ด้วยกอนี่แหละแต่มันบอบปหมดเนาะพี่น้องนี่กับอ้วนบอเสียมือแกงลูกชิ้นมือต้มยำมาพรบแม่พี่น้องอันนี้ก็ใบหางจิเบแก้วห้เพิ่มเนาะต้มยำแซ่บเนาะงนังเนาะตีนไก่เนาะใส่ผักชีดำแค่นานไม่ข่าเนี่ยอร่อยสักจัดจอมูจะดีน้องตีนไก่หนึ่งกิโลพี่น้อง ได้ดดเอร์คนได้ใเมคค่ะเมคางามยาปานินนะบริเอาดอกน้องพี่น้องดอกักกา,นะา,าดักกาดงกล่องไดเฮดเค็มนี่ ะเอาก็ส่กสาทงสิบบ่เอานี่ก่อนสงสิบกงแจนี่แจงกันลเฮ็ดเข็มเอาเอากองกองละสิบสันเนี่ยสามทงสิบพันนาะผมเองพี่น้องเฮ็ดเข็มเนาะ เบ็ดเงินซาเคงเนาะที่เอฟซีส่งมาให้ก็บอเป็นอย่างนั้นเนาะแม่พี่น้องเพราะว่าเราได้คลองเมื่อกินสู่ครอบครัวเนาะพี่น้องได้คลองได้คลองเมื่อสู่ครอบครัวกินเนาะพ่อแม่พี่น้องซาเคงก็บริกินคนเดียวอกเนาะซากุ้งไปทำงานพี่น้องเอากับถ้าเอาเงินทอนเนาะแม่ค้ากางงามพี่น้องไปต่อเนาะ หึเสียงพักยังปลาแดกหรือว่าปลาล่าน้องพี่น้องคนซื้อพักมือแกงใส่เด็กมือนั่งเลยว่าตินไก่น้องพี่น้องทงละหาพันบอ เขาก็สิออกเมื่อไรนาะพ่อแม่พี่น้องกัคลิปนี้ก็บ่มีอย่างไรเนาะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเพื่อที่ส่งเงินมาให้เฮาซองคนอะไรนะพ่อแม่พี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเพื่อเขาก็ไ่ได้ซื้อยังหรอกอยากได้ส่งเลยเนาะตอนนี้ก็ะข่่มเขาก็สิซื้อเมื่อไรนอพเมลยืมยืมหลุดมาเนาะอันนี ถ้าติดก้อยคือาจนขำแหละเขาสิ่ห้าในพี่น้องนี่ของเฮาเนาะอันนี้จะเป็นสินสากลกระจายค่ะฝากรถหนึ่งพันกีบเนาะพี่น้องหรือว่าหาบาทเนาะไปตอนนี้เฮาก็นสพากันเมืออะไรเนาะพี่น้องจะเพลงเอารถอ่อน ก้าวเข่งฟื้นที่3มักกี้ยงพี่นอ ก็ปากกระเจไว้อันตรายเสือในเห,หนน็ด,ดตะกุ้งรบริกรรมบหลดใส่ฝุ่นเบิดมือพี่น้องหายจะแข่งเข้าผู้เดียวเนาะงามน,นี่อีเจยเมาห <laughs> ลดเงาะแล้วแน่นหลดผล่นงอ ยันแหงเนี่ยบิดแล้วว่ากระเจเพิดหยันบดแหงต้องใช้เบิดแหงเปิดแล้วแน่นรถจาเข่งง้อ ลืมบิดกระเจกระเดียวลืมบิดกระเจ๊นี่แล้วมาตายไกลๆเอานายรักษามาเถอะเฮ้ยโซ่เข่งติดว่าได้เนอพี่น้องให้โซกุ้งมาติดเนาะพี่น้องมาได้มือละแหละ ก็ออกจากตลาดลาลรักษามแล้วพวกแม่พี่น้องมีแต่เศร้านักเฮียนบาดนักเฮียนเลยองเฮียนเราพี่น้องไายเศากุ่งนางครับเราพี่น้องก็นางเฮียนก,กำลังเลิกเนาะ ຍາລາກິນງາຊິເບີກະພິ່ນເນາະມາຕັ້ງແຕ່ທ່ຽງພຸ້ນເນາະເພາະວ່ຮາມາກະຊຮນາະພມນອງ